ถ้าคุณเคยได้ยินว่าควรเดินวันละ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ควรยกมือขึ้น ต่อให้คุณไม่มีเครื่องวัดออกกำลังกาย อย่างเช่น Fitbit หรือ Apple Watch ตามที่เครื่องวัดออกกำลังกายหรือเครื่องวัดก้าวบอก การเดิน หนึ่งหมื่นเก้าพัน ต่อวันเป็นหนึ่งในหนทางที่ดีต่อสุขภาพที่สุด ขอบอกนะ ว่าเรามีอุตสาหกรรมทั้งหมดสนับสนุนคำพูดนี้ แต่ทำไมตัวเลข หนึ่งหมื่น นี้มันพิเศษตรงไหนกัน ทำไมไม่เป็นอย่างอื่น หมอกับนักวิทยาศาสตร์ไปเอาตัวเลขกลมๆและบอกว่ามันจะดีต่อสุขภาพแบบนี้มาจากไหน ที่จริงแล้ว ตัวเลขนี้ไม่ได้เกิดจากวิทยาศาสตร์ จุดเริ่มต้นของตัวเลขนี้ต้องย้อนกลับไปกลางยุค หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ในญี่ปุ่น ตอนมีเครื่องวัดก้าวที่สวมใส่ได้เครื่องแรกออกมา ผู้พัฒนาตั้งชื่อมันว่ามันโปเกะ ซึ่งแปลได้ตรงตัวว่าเครื่องวัดก้าว หนึ่งหมื่นเก้าพัน พวกเขาอาศัยโฆษณาชวนเชื่อในโตเกียวโอลิมปิกปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อโปรโมทมัน จากนั้นหลายสิบปีต่อมา ผู้คนก็พยายามเดินให้ได้ตามตัวเลขที่พวกเขาอ้าง เป็นเพราะการตลาดอันสร้างสรรค์ ซึ่งไม่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เลย ไม่มีหลักฐานแน่ชัดบ่งบอกว่าคุณควรเดิน หนึ่งหมื่นเก้าพัน เพื่อให้มีสุขภาพดี ที่จริง สิ่งสำคัญคือคุณเคลื่อนไหวร่างกายเร็วขนาดไหนต่างหาก นั่นแหละวิทยาศาสตร์ งานวิจัยยังแสดงให้เห็นว่าการออกกำลังพอเหมาะหรือหักโหมจะสามารถช่วยลดอาการซึมเศร้าได้ ลดความรู้สึกกระสับกระส่าย ทำให้นอนหลับสนิทขึ้น กระดูกแข็งแรงขึ้น และอื่นๆ ดังนั้นจึงมีแนวคิดมากมายให้ใส่ใจ เรื่องเวลาในการออกกำลังกายมากกว่าสนใจจำนวนก้าว ยกตัวอย่างเช่น ชาวอเมริกัน ประชากรส่วนใหญ่โดยเฉลี่ย ควรออกกำลังกายแบบพอประมาณอย่างน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ นาที หรือออกกำลังกายแบบหักโหม เจ็ดสิบห้า นาทีต่ออาทิตย์ และขอบอกเราเปลี่ยนหลักการนี้ให้เป็นจำนวนก้าวได้ด้วย เท่าไหร่นั่นเหรอ การออกกำลังแบบพอเหมาะ ช่วยเผาผลาญพลังงานอย่างน้อย สาม เท่า เมื่อเทียบกับการเผาผลาญตอนที่คุณไม่ได้ทำอะไรเลย งานวิจัยบอกว่าในบางคน การเผาผลาญพลังงานแบบนี้จะมีค่าเท่ากับการเดิน หนึ่งร้อยเก้า ต่อนาที หรือประมาณ สี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ดังนั้นคุณจะต้องเดินราว หนึ่งหมื่นห้าพัน ก้าวต่ออาทิตย์หรือราว สองพันหนึ่งร้อย ก้าวต่อวัน แต่เฮ้ย ไม่ต้องห่วง หากคุณเดินไม่ได้มากขนาดนั้น ยังมีวิธีออกกำลังกายแบบอื่นอีกมากมาย หากคุณไม่ชอบการเดิน คุณก็แค่ต้องทำตามข้อแนะนำของสมาคมโรคหัวใจแห่งอเมริกาก็เท่านั้น ฟิตใน หนึ่งร้อยห้าสิบ บวก จงทำกิจกรรมที่มีค่าเท่ากับการออกกำลังกายพอประมาณอย่างน้อยอาทิตย์ละ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาที หรือทำกิจกรรมที่เท่ากับการออกกำลังกายแบบหักโหมอาทิตย์ละ เจ็ดสิบห้า นาที หรือจะทำทั้งสองอย่างควบคู่กันไปตลอดทั้งอาทิตย์ก็ได้ ขยับให้มาก นั่งให้น้อย จงเคลื่อนไหวตลอดทั้งวัน ทำกิจกรรมอะไรก็ได้ดีกว่าอยู่นิ่ง เพิ่มความหนักหน่วง ออกกำลังแบบพอเหมาะหรือหักโหมจะดีที่สุด เมื่อร่างกายคุณคุ้นเคยมากขึ้นแล้ว จงเพิ่มเวลาและหรือความหนักหน่วงเพื่อให้ได้ประโยชน์มากขึ้น เพิ่มกล้ามเนื้อ จงทำกิจกรรมที่มีค่าเท่ากับการใช้กล้ามเนื้อแบบพอเหมาะหรือแบบหักโหม เช่นออกแบบแรงต้านหรือ weight training อาทิตย์ละสองครั้ง รู้สึกดีขึ้น การออกกำลังจะทำให้คุณนอนหลับสนิทขึ้น ความทรงจำ การทรงตัวและระบบทางความคิดดีขึ้น น้ำหนักจะลดลง ไร้โรคเรื้อรัง โรคจิตเสื่อม และซึมเศร้า มันเป็นหนึ่งในสิ่งสำคัญที่สุดที่คุณจะทำเพื่อสุขภาพได้ จงไปออกกำลังกายซะ ไม่ต้องสนเรื่องนับก้าวหรอก ชอบวิดีโอใช่ไหม Subscribe ช่องของเรา แล้วกดไอคอนระฆังเพื่อรับข่าวสารวิดีโออันใหม่สิ